สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับคุณครูส้มอีกแล้วนะ วันนี้คุณครูส้มมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ นิทานเรื่องนี้เด็กๆอาจจะเคยเห็นในห้องเรียนของเราแล้วนะคะ ใครเคยเห็นบ้าง เรื่องนี้ค่ะ เรื่องอะไรคะเด็กๆ เม่นน้อยน้อยใจใช่ไหม ค่ะ เรื่องนี้คุณครูที่เป็นคนแต่งเรื่องก็คือคุณครูตุ๊กปอง ส่วนคุณครูที่วาดภาพนี้ชื่อคุณครูอะตอม แล้ววันนี้ใครเป็นคนเล่าคะเด็กๆ คนเล่าก็คือคุณครูส้มเอง ค่ะ เราพร้อมที่จะฟังนิทานหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆคะ หลับตาลงเบาๆเหมือนปีกผีเสื้อกระทบกัน นับหนึ่งถึงสิบในใจ ใครนับได้สิบแล้วลืมตาขึ้น แล้วเรามาฟังนิทานของคุณครูกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ หลับตาลงค่ะ อ่ะ เมื่อเด็กๆนับถึงสิบแล้วเราก็จะได้ฟังนิทานกันนะคะ ค่ะ เรามาฟังนิทานกันดีกว่า ชื่อเรื่องอะไรนะคะ อืม คุณครูลองฟังซิเด็กๆตอบได้หรือเปล่า เม่นน้อยน้อยใจ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันค่ะ
เม่นน้อยนั่งหงอยหน้าหงิก ร้องไห้ซิกซิก น้ำตาหยดเผาะ นึกถึงเพื่อนๆทีไร เหงาหงอยน้อยใจ จริงนะจริงเนาะ ใกล้เพื่อนตัวไหนเป็นถอย เม่นน้อยหน้าม้อย มึนหัวเหมือนเคาะ วิ่งตี่วิ่งรี่ไปแตะ เพื่อนๆร้องแอะ ไอะยะอ้อยเยาะ เล่นตั้งเตวิ่งเซไปแตะ เพื่อนๆร้องแอะ ไอะยะอ้อยเยาะ เพื่อนคลำเนื้อตัวป้อยป้อย เบาหน่อยเม่นน้อย เจ็บนะเจ็บเนาะ เพื่อนเพื่อนเตลิดตลอด จะเข้าไปกอด ต้องจอดแปะเปาะ หน้าเจื่อนเพื่อนไม่ใกล้ด้วย หรือเพราะไม่สวย ไม่แงะงามเงาะ เป่าปี่ขี้มูกโป่งโป่ง พ่อแม่งงงง โอ้โอนิ่งเนาะ ลูกเล่าเข้าใจทันที โถโถเด็กดี พ่อแม่ปะเหลาะ ลูกเม่นใครเห็นก็ห่าง ขนแข็งกระด้างต่างตัวอื่นเนาะ พ่อกอดอย่าหงอยอย่าเหงา เพื่อนเพื่อนรักเจ้า อย่าเศร้าใจเสาะ รูปร่างต่างไม่เป็นไร รู้จักรู้ใจ อยู่ได้เหมาะเจาะ หนุนตักแม่เม่นลูบหัว โอ๋โอ๋อย่ากลัว เข้าใจเพื่อนเนาะ ปลอดโปร่งโล่งใจสบาย เม่นน้อยเข้าใจ รีบไปปานเหาะ ขอเล่นด้วยตัวนะจ๊ะ เพื่อนเพื่อนจ๋าจ้ะ ตะแตะตะเตาะ พักเหนื่อย ดื่มน้ำกินขนม ไข่หงส์กลมกลมฉาบน้ำตาลเกาะ เช็ดขนแข็งแข็งจนเอี่ยม เม่นน้อยนั่งเหนียมจิ้มขนมเหมาะเจาะ ป้อนเพื่อนตัวละคำละคำ ทุกตัวอ้ำอ้ำเอิ๊กอ๊ากหัวเราะ จิ้มป้อนเพื่อนเคี้ยวตุ้ยตุ้ย แก้มย้อยพุงยุ้ยอุ๊ย อร่อยเนาะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆฟังนิทานในวันนี้จบลงไปแล้ว เม่นน้อยน้อยใจ เด็กๆรู้ไหมว่าเม่นน้อยรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆ น้อยใจเพื่อนๆใช่ไหมคะ น้อยใจที่เพื่อนๆไม่เล่นกับเขา แล้วตอนหลังเม่นน้อยรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆคะ เข้าใจเพื่อนๆว่าที่เพื่อนๆไม่เล่นเนี่ยไม่ใช่ไม่รักนะ ก็รักนั่นแหละ แต่ว่าตัวของเม่นน้อยมีขนที่แข็งและแหลม ทำให้เราไม่สามารถใกล้ชิดได้ใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับในชั้นเรียนของเด็กๆอะค่ะ เราและเพื่อนของเราก็มีความแตกต่างกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่รักกันใช่ไหมคะ สำหรับนิทานของคุณครูส้มในวันนี้ก็จบลงไปแล้ว เป็นยังไงคะ เด็กๆชอบไหม ถ้าชอบขอเสียงปรบมือให้ครูส้มหน่อยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ คุณครูส้มก็ไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ